มัวแต่เป็นจิตแบบนั้นแบบนี้อะไรมันก็เลยเหลื่อมล้ำไปเรื่อยเป็นวิบาก เป็นมโนวิบากจิตวิบาก มันไม่ได้บทสรุปเนาะสังสารวัฏ มัวแต่เลือกตามความเห็นเลือกตามความหมายเลือกตามคตินิยมจิตนิยม มันก็เลยกลายเป็นนานาจิตกตังไปนานาจิตกตัง
อนาจัง
ไม่ใช่นานาจิตตังแล้วเนี่ยนานาจิตกตัง เอาแต่สตังเป็นประมาณนานาจิตกตังอย่างเดียว ตัวหลงตัวหลงปฏิบัตินี่พาทรมานเลยเนาะ บำเพ็ญทุกกิริยากันมาเรื่อยไปเรื่อย
ก็พยายามคอยหลุดอยู่นั่นนะครับสังสารวัฏ
ตัวปฏิบัติแบบนั้นแบบนี้เรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยานะอืม ตัวปฏิบัติเลยเนี่ยตรงๆไม่ว่าคุณจะปฏิบัติอะไรก็เรียกว่าเรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยาทั้งหมดเลย มันคือกรรม คุณจะปฏิบัติทางโลกปฏิบัติทางธรรมก็เหมือนกันทุกกิริยาทั้งนั้นบำเพ็ญทุกกิริยาทั้งนั้นแหละ แล้วก็เป็นวิบากผูกพัน วิบากในตัวบำเพ็ญ วิบากในตัวบำเพ็ญวิบากในตัวปฏิบัติทั้งทางโลกทางธรรมวิบากผูกพัน ลงมาเรื่อยไปเรื่อย ถ้าถ้านิพพานสรุปดีๆไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันนี่สวยเลย ไม่ต้องคอยยึดไม่ยึดเหมือนกันไม่ต้องคอยหลุดไม่หลุดเหมือนกัน สวยเลยนะ เสถียรเลย เสถียรกันหมดเลยปึ๊บ
หมดภาระ
หมดภาระทุกอย่าง หมดภาระทั้งทางโลกทางธรรม ไม่ต้องคอยละไม่ละ ไปด้วยกันเนี่ยทุกอย่าง เหมือนกันแล้วก็ไปด้วยกัน ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันแล้วก็ไปด้วยกัน ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันไป เรียบร้อย คุณไม่ต้องไปสร้างมหากรุณาขึ้นมาแบบผิดๆแบบเพี้ยนๆเลย มันคุณไม่ต้องไปสร้างมหากรุณาขึ้นมาแบบบำเพ็ญทุกกิริยาในมหากรุณา เนื้อหานิพพานสรุป เป็นเนื้อหาเดียวกันหมดอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปมัวสร้างรูปแบบการโปรดกันแบบนั้นแบบนี้มันหลากหลายวิธีการโปรดไม่ต้องเลย คุณนิพพานสรุปไปเลย นะมหากรุณา ที่ไม่แตกต่าง ไปอยู่ภูมิไหนมา
ไปไปเอามือถือ
ใครจะไปรู้ว่าตัวปฏิบัติเนี่ยคือบำเพ็ญทุกกิริยา ไม่ว่าทางโลกทางธรรมมันคือทุกกิริยาหมดตัวปฏิบัติ ก็มันคือกรรม มันคือกรรมไง ก็ไม่เข้าใจแล้วว่าตัวปฏิบัติมันคือกรรม คุณจะเจริญจิตก็ปฏิบัติจิตก็คือมโนกรรม อะต้องบอกว่ามโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ใครมันจะไปตรัสรู้นั่นน่ะ
เพียงแค่นี้ก็สรุปไม่ได้
<laughs>
ก็ยังส่งเสริมกันอยู่นะ
คุณคิดว่าให้บำเพ็ญทุกกิริยามันคืออะไรกูก็เห็นปฏิเสธกันนะ
มาก
อย่าบำเพ็ญทุกกิริยาแต่ก็ปฏิบัติกันจัง <laughs> เจริญตัวนั้นเจริญตัวนี้ คุณจะเจริญทางโลกเจริญทางธรรมก็เรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยาทั้งหมด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับติดไม่ติด สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับพ้นไม่พ้นเหมือนกัน <coughs> สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละเหมือนกันก็เรียบร้อยเรียบไร้ไปด้วยกัน เราไม่ต้องบอกเลยไม่ต้องบอกแล้วเป็นมหากรุณามันเนื้อหาอยู่แล้ว มันโดยเนื้อหาอยู่แล้ว
ครับ
ไอ้ที่มันเป็นมหากรุณาไม่ได้ก็มันมัวแต่ละไม่ละนี่แหละ
คอย
<laughs> มันมัวแต่ละไม่ละมันมัวแต่หลุดไม่หลุดเนี่ยผมมัวแต่พ้นไม่พ้นอยู่เนี่ยมันก็เลยมามหากรุณาไม่ได้สักที มันยังห่วงอยู่
ครับ
ยังสร้างคติขึ้นมาห่วงอยู่ยังสร้างทิฏฐิขึ้นมาเป็นห่วงอยู่ห่วงละห่วงไม่ละ ห่วงติดห่วงหลุด ห่วงตัดไม่ตัดห่วงทิ้งไม่ทิ้งยังห่วงในคตินิยม มันก็เลยไม่เป็นมหากรุณาสักที มีแต่หาใส่ตัวเอง หาบารมีใส่ตัวเอง นั้นทุกอย่างมันทุกกิริยาหมดเช่นที่ว่าตัวปฏิบัติและบำเพ็ญว่าทางโลกทางธรรมมันเหมือนกันหมด ห่วงห่วงตัวค่อยเริ่มค่อยจบ พอไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันทีนี้ก็มันก็ไม่มีตัวค่อยเริ่มค่อยจบแล้ว เออมันไม่มัวแต่เป็นนานาจิตตังแล้ว ไม่ใช่มัวมันไม่ไม่มัวแต่เป็นจิตแบบนั้นแบบนี้แล้ว มันก็จะล้างนิสัยจิตแบบนั้นแบบนี้ไปเอง พอไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันมันก็ไม่เกี่ยวแล้วจิตจะแบบไหนอย่างไรมันก็ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวกับจิต จะแบบไหนอย่างไรก็ไม่เกี่ยวละ อนิจจังก็ไม่เกี่ยวกับอนิจจังไปเองอนัตตาก็ไม่เกี่ยวกับอนัตตาไปเองทุกข์ก็ไม่เกี่ยวกับทุกข์ไปเอง พอไม่ต้องไปคอยละไม่ละเหมือนกันก็เรียบร้อยละ ไม่เกี่ยวกับอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเอง อืม
ไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวเองเลย
อืม ไม่เกี่ยวไปเอง ไม่ต้องไปคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือนกัน ไม่ต้องคอยทิ้งไม่ทิ้งเหมือนกันไม่ต้องคอยตัดไม่ตัดเหมือนกัน นั่นแหละสัจธรรมดั้งเดิมแท้เลย ของทุกสรรพสิ่ง มันไม่มีไงทั้งตัดไม่ตัดมันไม่มีไงทั้งทิ้งไม่ทิ้งมันไม่มีไงทั้งยึดไม่ยึดดั้งเดิมแท้ของสรรพสิ่ง
ไม่ใช่การยึดติดอยู่แล้วตั้งแต่เดิม
อืม มันไม่มี มันไม่มีด้วย ทั้งยึดไม่ยึดมันไม่มี ยึดไม่ยึดเนี่ยมันมีเพราะว่าทิฏฐิกำหนดขึ้น เพราะตัวปฏิบัติเป็นทิฏฐิปฏิบัติ ใช่ที่เรียกว่าทิฏฐิปฏิบัติ เพราะว่าดั้งเดิมแท้เนี่ยมันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี แต่ที่มันเกิดมีเกิดไม่มีขึ้นมาเนี่ยเพราะมันจากทิฏฐิปฏิบัติจากทุกกิริยา จากตัวบำเพ็ญทุกกิริยาทิฏฐิปฏิบัติ มันมีอยู่สองอย่างที่มันตึงเครียดมากคือละกับไม่ละ
นี่แหละมันเป็นภาระของสรรพสัตว์ตรงนี้แหละ
แล้วภาระของอริยะด้วยนะ
ภาระของอริยะด้วย
เอออริยะด้วยคือตัวคอยละ
ครับ
ของสรรพสัตว์คือตัวไม่ละ
อืม
คอยไม่ละคอยยึดคอยเอานี่ภาระสรรพสัตว์
ไม่ได้ไม่ได้บทสรุปตรงนี้แหละเรียบร้อยเลยผมว่า
นะ
ไม่ได้บทสรุปตรงนี้เรียบร้อยเลยแหละ
อืม
ปฏิบัติแทบล้มแทบตาย
อันนี้มันจะได้หมด หมดทั้งอริยะหมดทั้งปุถุชนไง สูญพันธุ์
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าตัวคอยละมันยังเป็นทุกกิริยาอยู่
ครับ
นิพพานไม่มีทั้งละไม่ละ แสดงว่าถ้ามันมีขึ้นมามันก็ไม่ใช่นิพพาน นิพพานมันไม่มีแม้กระทั่งนิพพานเอง ที่นิพพานมันมีก็มันมีความหลง ถ้าไม่หลงก็นิพพานก็ไม่มีอยู่แล้ว แม้ที่หลงว่านิพพานอย่างนั้นนิพพานยิ่งหลงหนักเลย นิพพานมีก็มันมีความหลง ถ้าไม่มีความหลงนี่นิพพานมันก็ไม่มีอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้ที่ หลงว่านิพพานแบบนั้นแบบนี้นี่หลงหนักเลย หลงหนักมาก นิพพานอย่างนั้นนิพพานหลงหนักมาก
มันเป็น ทิฏฐินิยมเนาะ
มันเป็นเป็นทิฏฐินิยมเป็นคตินิยมไม่รู้ตัว
คตินิยม
มันเป็นทิฏฐินิยมไม่รู้ตัวมันเป็นคตินิยมไม่รู้ตัวก็เลยหลงปรุงแต่งทิฏฐิขึ้นมาเอง หลงปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาเองแล้วก็เอาล่ะ ตัวนั้นตัวนี้อยู่นั่นแหละ คตินิยมไม่รู้ตัวเลย หลงปรุงแต่งทิฏฐิขึ้นมานิยมทิฏฐิหลงปรุงแต่งคติขึ้นมานิยมในคติไม่รู้ไม่ตรัสรู้เลยอ่ะ ไม่รู้ตัวเลย
แต่ปัญหาคนสรุปอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยได้นะหลวงพ่อ มันหายากมากเลย
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร
เป็นภูมิ ครับ มันเป็นคตินิยมแบบเดียวกันหมดเลย แต่ละที่สอนกัน มันก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปทำเอาปฏิบัติ แต่พอมาได้บทสรุปตรงนี้แล้วมันหมดภาระในการที่จะต้องเอาไป ละไม่ละอะไร มันเป็นภูมิบังภูเขา
คือเนื้อหาเหล่านี้มันมีในองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ครับ
ที่ท่านนิพพานสรุปมาแล้วไม่รู้จะเท่าไหร่เท่าไหร่ พุทธันดรต่อพุทธันดรพุทธันดรต่อพุทธันดร ที่เรียกว่าสรุปร่วมกันกับองค์พุทธะทุกๆพุทธันดร เนื้อหาเหล่านี้ก็มีอยู่ในองค์มหาบารมีทั้งหลาย องค์มหาบารมีทั้งหลายก็เหมือนกับคุมรหัสใน เหล่านี้เอาไว้
อริยสาวก ทั่วไปนี่ก็
ก็ไม่ได้
ก็ยังสรุปไม่ได้เลย
อย่างเพราะอริยสาวกทั้งหลายก็ยังกรรมฤาษีเยอะอยู่
ก็ยังเอากรรมอนุสัยเลย
กรรมฤาษียังเยอะมันก็กรรมฤาษีจากทิฏฐินิยมคตินิยม
ครับ ที่ปลูกฝังมา
ยังเยอะอยู่ เพราะว่ารูปแบบของพุทธสาวกเนี่ยคือไม่ได้เนื้อหาของมหากรุณามาโดยตลอด แต่มันมาจาก คตินิยม มาจากทิฏฐินิยมคตินิยม
ไต่ไต่มาตามนั้นเลย
ตายมาตามนั้นเลยเนื้อหาพุทธสาวกทั้งหลาย
ไต่มาตามนั้นเลย
นิยมในละไม่ละนิยมในหลุดไม่หลุดนิยมนิยมในหมดไม่หมดนิยมในว่างไม่ว่างนิยมในนิพพานไม่นิพพานนิยมในจบไม่จบ มาตามคตินิยมพุทธสาวก ถ้าพุทธสาวกทั้งหลายมาตามในเนื้อหามหากรุณาก็ไม่จัดว่าเป็นพุทธสาวก เราจะไม่จัดว่าเป็นพุทธสาวก งั้นเนื้อหามหากรุณาเนี่ยมันไม่ใช่อะไรหมดจากอะไรมันไม่ใช่อะไรละอะไร มันไม่เกี่ยวคตินิยมตรงนี้ว่าละไม่ละหมดไม่หมดจบไม่จบ มีไม่มีหมดไม่หมดมันไม่เกี่ยวคตินิยม ก็ก็น่ะสรุปแล้วก็ไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันไปทุกอย่าง แล้วไม่ต้องบอกว่ามหากรุณามันก็เป็นอย่างนั้นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ก็มันทุกอย่างใช่มันก็เป็นโดยเนื้อหาแล้วก็อย่างนั้นมันก็ทุกอย่าง
เป็นของมันอยู่แล้ว
ก็เหมือนกันก็อย่างคำว่าเหมือนกันเหมือนกันอย่างเงี้ยไม่ต้องคอยละไม่ละเหมือนกันอย่างเงี้ย ถึงไม่บอกว่าเป็นมหากรุณามันก็โดยเนื้อหา